สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอโปรแกรม Blynk Controller นะครับซึ่งใช้สำหรับ การควบคุม อุปกรณ์ให้ปิดหรือเปิดนะครับโดยการ สั่งด้วยโปรแกรมที่ผมพัฒนาขึ้นมานะครับ อันดับแรกนะครับก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนเราก็จะเจอหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราสังเกตว่าในส่วนของชุดบนเนี่ยถ้าอินเทอร์เน็ตมีการเชื่อมต่อแล้วในคอมพิวเตอร์ของเราหรือโน้ตบุ๊กของเรานะครับก็จะ ปรากฏเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแต่ถ้าอินเทอร์เน็ตมันไม่ต่อนะครับ ตัวอย่างนะครับถ้าไม่ต่อ มันก็จะกลายเป็นสีเทานะครับพร้อมกับข้อความแจ้งเตือนว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่ได้เชื่อมต่อแล้วก็ hardware not connect ก็หมายความว่า มันก็ไม่ได้เชื่อมต่ออุปกรณ์ของเรานะครับอย่างเช่น ESP8266 หรือว่า ESP32 นะครับสมมุติว่าเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้ว มันก็จะปรากฏออกมาในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะเชื่อมต่อ Blynk Server ได้ยังไง ก็คือว่าเราก็จะต้องมีตัว URL ของมันใช่ไหมครับพร้อมกับโทเค็น ซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะ ไปสร้างใน Database ได้นะครับไปเก็บข้อมูลใน Database ก่อนแล้วค่อย มาสั่งเปิดปิดหรือว่าดูข้อมูลอีกทีนึงนะครับเราคลิกไปที่ Blynk Database นะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่าง Database ขึ้นมาตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับเราก็สามารถที่จะป้อนข้อมูลไปก่อนได้ ตัวอย่างนะครับเราจะป้อน Blynk Server ก่อนซึ่ง Blynk Server ตัวนี้จะป้อน เป็น Blynk Server โดยตรงก็ได้หรือ Blynk Server ที่เรา ใช้งานอยู่ก็ได้นะครับผมวางลงไปเลยนะครับตัวนี้ vpin ที่เท่าไหร่สมมุติว่าเป็น vpin ที่1นะครับเป็น virtual pin ที่1ก็ใส่1ลงไป Project Local ก็คือว่าเราก็ตั้งชื่อเอาเองนะครับอย่างเช่นว่า ชื่อโปรเจกต์ของเราคือปิดเปิดไฟหน้าบ้านนะครับ Blynk Token ของเรานะครับก็เกิดจากการสร้าง Blynk Project ใน Blynk Application ในสมาร์ทโฟนของเรานี่แหละครับแล้วเอาตัว Blynk Token ตรงนี้ครับเอามาใส่นะครับ แล้วก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มเพิ่มเข้าไปในฐานข้อมูลนะครับ เราก็จะเจอ ว่ามีข้อมูลเพิ่มอยู่ในฐานข้อมูลแล้วทีนี้ฐานข้อมูลตัวนี้นะครับมันก็จะลิงก์กับหน้าแรกนะครับ มันก็จะลิงก์ให้เราเลยโดยอัตโนมัตินะครับแล้วเรากดปุ่มตัว นี้นะครับก็คือเลื่อนมาเป็น Connect นะครับถ้าเกิดว่ามันติดต่ออุปกรณ์ของเราได้นะครับมันก็จะแสดงสถานะในลักษณะนี้นะครับว่าเชื่อมต่อได้แล้ว ในการเชื่อมต่อ ได้แล้วเนี่ยเราก็มาดูชุดต่อไปนะครับ ชุดนี้นะครับปิดเปิดไฟหน้าบ้านก็คือ เป็นชื่อของตัวสถานที่นะครับ ทีนี้มันมี2แบบครับก็คือว่ามีการอ่านค่ากับเขียนค่าลงไป แล้วก็แบบที่2ก็คือเป็นการ สั่งเปิดปิดได้เลย นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราอ่านข้อมูลนะครับ เดิมว่าสถานะเป็นยังไงอยู่เนี่ย เราก็สามารถ read ได้นะครับมันเป็น0ใช่ไหมครับ แสดงว่ามันปิดอยู่ หรือมาดูตรงข้างล่างก็ได้ครับ มัน off อยู่เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าผม set on นะครับ ผม set on ปุ๊บเนี่ย ก็ไฟหน้าบ้านก็จะเปิด นะครับ ผมลอง read ดูอีกทีนะครับ มันเป็น1แล้วเห็นไหมครับ แต่ถ้าผมกดไปที่ วนให้วนแบบ loop นะครับ ถ้าผมสั่ง off นะครับ มันก็จะกลายเป็น0นะครับ สั่ง on มันก็จะกลายเป็น1นั่นหมายความว่าไฟที่หน้าบ้านของผมเนี่ย มันสามารถที่จะเปิดแล้วก็ปิดได้แล้ว นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผลของการ ป้อนข้อมูลเข้าไปใน Database นะครับ ซึ่ง ในบ้านเราเนี่ยอาจจะมี ESP32 หรือว่า ESP826 อยู่หลายตัวใช่ไหมครับ เราก็สามารถมาป้อนข้อมูลที่ในนี้ได้นะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะคลิกเลือกนะครับ ถ้าเราคลิกเลือกไปเนี่ย ก็จะ มีข้อมูลนะครับ เข้ามาที่ หน้าต่างแรกนะครับสมมติว่าผมกดปุ่มนี้นะครับ ปุ๊บเนี่ย ก็มันก็จะเชื่อมต่อให้เราเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็เราก็ดูนะครับ อย่างเช่น ไฟในครัวซ้ายตอนนี้นะครับ หมายเลข2ใช่ไหมครับ พิน V2 มันเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้ แล้วมันอ่านแล้วว่าตอนนี้ มีการปิดนะครับ มีการปิด อยู่นะครับ ถ้าผมสั่งเปิดก็คือเปิดได้เลย นะครับ อันนี้จะเป็นไฟหน้าบ้านนะครับ ก็ปิดอยู่ ไฟหน้าบ้านมัน on อยู่ใช่ไหมครับ เมื่อตะกี้เนี่ยผมก็เอา off ไปเลย ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราก็ control ได้หลายจุดนะครับ โดยไม่ต้องผ่าน Blynk Application